คุณผู้ชมครับ เมื่อมีการประกอบพิธีฌาปนกิจศพ จะมีการแสดงความไว้อาลัยถึงคนที่เราเคารพรักที่จากไป ซึ่งญาติพี่น้องที่มาร่วมงานในพิธี ก็พยายามจะจัดงานให้สมเกียรติ และนำวัตถุมาใช้ประกอบพิธีงานให้ดีที่สุด สมฐานะ เนื่องจากมีความเชื่อว่าคนที่เราเคารพรักที่จากไปจะได้ไปเกิดใหม่ หรือพบแต่สิ่งที่ดีๆต่อไป ซึ่งหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่ต้องนำมาใช้ในพิธีนั้นก็คือดอกไม้จันทน์ ซึ่งดอกไม้จันทน์ทั่วไปที่นิยมใช้กันมาเป็นแบบธรรมดา ส่วนใหญ่จะทำเป็นรูปดอกกุหลาบ ดอกแก้ว และมีสีสันตายตัวคือ สีขาวหรือสีครีม แต่สำหรับกลุ่มหัตถลีลาดอกไม้จันทน์ ผลงานสร้างสรรค์ของผู้ประกอบการจังหวัดสระบุรี ที่เราพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกันในวันนี้ เป็นการพลิกโฉมดอกไม้จันทน์ให้กลายเป็นดอกไม้ที่มีรูปแบบสวยงาม มีสีสัน และหลากรูปแบบที่ประดิษฐ์อย่างประณีตบรรจง ภายใต้แนวคิด อยากให้ดอกไม้จันทน์เป็นตัวแทนความรัก ความอาลัยที่ผู้จัดพิธีศพต้องการมอบแด่ผู้ที่จากไปอย่างดีที่สุด และที่สำคัญยังสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับอาจารย์ผ่องชวี กองสุผล ที่วันนี้ยินดีมาสอนวิธีการทำดอกไม้จันทน์รูปแบบใหม่ให้เราได้รู้จักกัน ไม่แน่นะครับ ดูรายการวันนี้จบ คุณอาจจะได้อาชีพเสริมสร้างรายได้ เพิ่มเติมก็เป็นได้ อดใจรอกันสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ผ่องชวีนะครับเจ้าของธุรกิจดอกไม้จันทน์นะครับ ก่อนอื่นเราขอสวัสดี อาจารย์ผ่องชวีก่อนเลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คืออยากจะทราบว่าธุรกิจดอกไม้จันทน์เนี่ย เอ่อเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ค่ะ มันเป็นการริเริ่มจากชาวบ้านน่ะค่ะ ชาวบ้านเขาอยากหารายได้ หาอาชีพเสริม เลยเราคิดว่าน่าจะเป็นดอกไม้จันทน์เพราะว่ามันทำได้ที่บ้าน ชาวบ้านก็ทำได้ด้วยจ้ะ
เอ่อแล้วตลาดอะครับตลาดของดอกไม้จันทน์
ค่ะ ตลาดดอกไม้จันทน์เนี่ยมีอยู่ทั่วไปเลย เพราะว่าที่ไหนมีวัดที่นั่นคือตลาดเรา เพราะฉะนั้นงานดอกไม้จันทน์เนี่ยมันเหมาะสำหรับอาชีพเสริมสำหรับชาวบ้านจริงๆ
ก็อยากทราบว่าตลาดนะครับ เอ่ออาจารย์ได้ ส่งไปขายที่ไหนบ้าง หรือว่ามีลูกค้ากลุ่มไหนมั่งที่ เข้ามาสั่งซื้อสินค้าของอาจารย์ครับ
ค่ะ อย่างเช่นตลาดเนี่ย เดี๋ยวนี้เราก็จะมีเว็บไซต์ละ มันพัฒนาละ เราก็ลงเว็บไซต์ด้วย แล้วปากต่อปากด้วย จากการที่เราเขาสั่งลีดเราไป เราจะแนะนำว่า เออ เรามีดอกไม้จันทน์นะ แล้วก็ตามเว็บไซต์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ตามเว็บไซต์ด้วย เพราะว่าคน จะดูเว็บไซต์ว่าดอกไม้จันทน์สวยๆ จะซื้อตรงไหนยังไง เราก็จะขายทั่วไป จะมีในกรุงเทพมีต่างจังหวัด แล้วเราก็จะส่งโดยพัสดุบ้าง รถไฟบ้าง รถทัวร์บ้าง นี่คือตลาด
แล้วราคาในการขายล่ะครับ แตกต่างจากตลาด ดอกไม้จันทน์ทั่วไปปกติยังไงครับ
ค่ะ แตกต่างนะจ๊ะ มันคือความเรียบร้อย แล้วคือสวย สวยกว่าทั่วไปที่เขาทำอยู่ เพราะนั้นเนี่ยราคาจะแตกต่างกว่ากัน แต่ความแตกต่างเนี่ยมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะขายได้แต่คนที่มีตังค์ไหม ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเวลาเราขายเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่มีแขกน้อยแขกมาก ถ้าแขกน้อยเขาก็จะสั่งประมาณสองร้อย สองร้อยเขาก็สั่งได้ เขาก็ซื้อได้จ้ะ
แล้วรายได้นะครับต่อเดือนหรือว่ารายได้ให้ที่ได้กับชาวบ้านในชุมชนนี่ครับ อยู่ที่เท่าไหร่
ยังไง ส่วนรายได้เนี่ยเวลาสมาชิกมาส่งเราจะคิดให้เขาเป็นร้อย ร้อยละหกสิบบาท เจ็ดสิบบาท ถึงร้อยละร้อย เพราะว่าเรามีหลากหลาย แล้วก็ต่อเดือนเนี่ยอย่างไม่ได้ไม่ได้เลยน้อยๆคือ สามพัน ถึง ห้าหกพัน บาทต่อเดือน นี่คือรายได้เสริมของชุมชน
แล้ว รายได้ของตัวอาจารย์เองนะครับ
รายได้ของตัวอาจารย์ณตอนนี้เลยอ่ะเดือนหนึ่งก็เป็นแสน
ต่อต่อเดือน
จากที่เราเริ่มมาเป็นหมื่น แต่ตอนนี้มันตลาดมากขึ้น
ครับ
คนเห็นมากขึ้น คนใช้งานสวยๆมากขึ้น ก็เลยเดือนหนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นหลักแสนแล้วจ้ะ
แล้วอย่างวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับ
วัสดุอุปกรณ์นี้ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์ก็จะมีกระดาษที่อาจารย์ต้องใช้ อย่างเช่น อุปกรณ์อย่างอื่นคือธูปคือเทียน เราก็สั่งกรุงเทพ หรือไม้ไม้เราจะไม่สั่งกรุงเทพไม้ที่เรามาทำแคทำช่อประธานเนี่ย เราจะสั่งให้กลุ่มชาวบ้านเนี่ยคนแก่อยู่บ้านมีต้นไม้ไผ่ก็ตัดมา ก็มาขายให้เราเราก็จะรับซื้อจ้ะ
สำหรับการวางแผนในเรื่องตลาดในอนาคตอะ
อนาคตเลยอาจารย์คิดว่าจะต้องส่งตามร้านสังฆภัณฑ์ด้วย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ยังไม่ได้ส่งตามร้านสังฆภัณฑ์เลย เพราะเราผลิตไม่ทัน แต่ตอนนี้เรากำลังจะพัฒนาคนให้มากขึ้น เพื่อที่เราจะต้องส่งตามห้างสังฆภัณฑ์ทั่วไป
อาจารย์มีแผนการพัฒนาสินค้าของอาจารย์เนี่ยยังไงบ้างครับ
แผนการที่จะพัฒนาสินค้าก็คือรูปแบบเนี่ย ให้มันแปลกกว่านี้ไหมมันอาจจะไม่มีแต่คุณภาพให้ได้มากขึ้น แล้วก็แพ็คบรรจุภัณฑ์ แผนก็คือบรรจุภัณฑ์ต้องดีกว่านี้ซึ่งเวลาเราส่งต่อเมื่อกี้เนี้ยที่อาจารย์บอกว่าอยากส่งตามห้างสังฆภัณฑ์เนี่ยเราจะได้มีเราต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่ดีแล้วมาตรฐานนั่นคือแผนต่อไป
แล้ว อาจารย์อ่า มอง มองการไกลแบบเผื่อไว้บ้างไหมครับว่าธุรกิจนี้มันจะยังอยู่ได้ไหมหรือว่า จะยังไง
ดีมากเลยลูกธุรกิจดอกไม้จันทน์เนี้ยถ้ามองการไกลหรือย้อนกลับมา ยังไงซะคนก็ต้องใช้ ไม่ว่าจะยากดีมีจนถ้านับถือศาสนาพุทธต้องใช้ดอกไม้จันทน์อยู่แล้วแต่การที่เราจะอยู่ต่อไปได้ได้ดีไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของเราแผนอนาคตของอาจารย์คือสูงสุดเลยคือห้างดอกไม้จันทน์ที่ที่ดีที่คนมองแล้วว่าเออโอเคนะดอกไม้จันทน์มันอยู่ได้อนาคตเนี่ยแม้ว่าอาจารย์ตายตายไปกี่ชาติก็ยังต้องใช้ดอกไม้จันทน์เพราะนั้นตลาดตรงนี้อยู่ได้กับชุมชนกับชาวบ้าน ขอให้พัฒนาให้ดีชาวบ้านก็จะมีรายได้กับงานตรงนี้จ้ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากจะให้อาจารย์ฝากถึงธุรกิจตรงนี้หน่อยครับ
อยากฝากเลยว่าธุรกิจตัวนี้มันเป็นรายได้เสริมของชาวบ้านจริงๆถ้าใครได้ฟังถ้าท่านอาจารย์ได้ฟังอาจารย์อาจจะไปเผยแพร่ก็ได้ว่าชุมชนนะฝึกให้ดีเรียนรู้ให้ดีคุณภาพดีๆสามารถอยู่ได้ในสังคมหรือ ในชุมชนที่เราอยู่ตลอดไปเลย
ครับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ผ่องชวีนะครับที่ให้
นะครับ
ข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอ ลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ